จะมาตัดอันนี้ไปทำแห้งนะคะ จะตัดพวกที่ดอกซ้อนนะคะ ดอกดอก ดอกเดียวๆไม่เอาเพราะว่าพอมันแห้งมามันก็จะยุบแล้วก็ไม่ค่อยเหลืออะไรให้ดูเท่าไหร่ ดูดอกมันซะก่อน ชอบ กินนมไหมแมว มีนมนะ ซื้อนมมาให้เมื่อวาน แล้วเราก็จะมัดยาง ยางยืดนี่แหละค่ะ มัดดีที่สุด อย่าทำกำใหญ่มากนะคะ ถ้าทำดอกไม้แห้ง ถ้าทำกำใหญ่มากด้านในมันจะ เป็นเชื้อราก่อน